คืออยากจะบอกว่าวันนี้นะครับก็คือทับทิมนะฮะจะพาทุกคนย้อนรอยอดีตผมนะคือใช้ชีวิตตามผมวัยเด็กนะฮะตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับเขาชื่อว่าร้านข้าวเปียกอุดรนะทุกคนนะ
เส้นแบบเนี้ยทุกคนดูดิเขาเรียกว่าเส้นอะไรข้าวเปียกเหรอนี่ เขาเรียกว่าข้าวเปียกนะทุกคนกิจวัตรประจำวันของเอกภาณุคือการมาปั่นจักรยานเล่นที่หนองประจักษ์แมนบอ
ใครอุดรต้องมาทุกคนนะครับอยากจะบอกว่าตอนนี้นะครับคือทับทิมเขาอยากบอกว่าอยากมาเป็นสะใภ้อีสานนะทุกคน
Timmy Time ลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้าฝากติดตามชมและกด Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับเราอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับปกติที่มิทามต้องมาเปิดช่องแต่วันนี้ทับทิมขับรถอ่ยู่ให้ผมอยู่นั้นทุกคนคืออยากจะบอกว่าวันนี้นะครับก็คือทับทิมนะฮะจะพาทุกคนย้อนรอยอดีตผมนะคือใช้ชีวิตตามผมวัยเด็กนะฮะคือปกติผมอยู่อุดรจนถึงประมาณม.6
ใช ของเขา
แล้วผมก็มาอยู่กรุงเทพเลยฮะคือไม่ได้กลับกรุงเทพมาก็2 ปีแล้วแต่คือแบบว่า
ไม่ได้กลับกรุงเทพอะไร
ไม่ได้กลับอุดรมา2 ปีแล้วทุกคนแต่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบว่าเราก็กลับมาแต่ก่อนช่วงนี้เป็นโควิดเนาะตอนนี้มันก็กลับมาบ้างมาหาแม่มาหาพ่อนะครับทุกคนนะอยากจะบอกว่าตอนนี้นะครับคือทับทิมเขาอยากบอกว่าอยากมาเป็นสะใภ้อีสานนะทุก คนนะ
ไม่ใช่
ก็เลยอยากมาดูว่า
ภานุ วันนี้เขาเปิดเอ
การใช้ชีวิตตอนเด็กเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดู
ง ทุกคนสวัสดีค่ะตอนนี้ค่ะก็อยู่ช่องที่ไม่ชาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อุดรธานีค่ะคืออยู่ดีๆภาณุบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูว่าตอนเด็กภาณุเป็นอะไรยังไงใช้ชีวิตยังไง
เธอขอเอง
เป็นประจำไม่ได้ขอเลยค่ะทุกคนไม่ได้ขอคือวันนี้ค่ะเราก็จะไปตามรอยเอกภาณุกันนั่นแหละทุกคนก็เพราะฉะนั้นที่แรกไปที่ไหนคะเช้าๆแบบนี้
มานี่
ตื่นมาตอนเช้าไปไหนดี
คือปกติอะถ้าตอนเช้าปกติก็จะมีวันที่แบบว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปเรียนเอง
เฮ้ยมีขับมอเตอร์ไซค์ไปเรียนเองด้วยเหรอ
มีสกูปปี้ดีกว่าครับสกูปปี้
เองขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นโม
เฮ้ยเป็น
ไม่เป็น
แล้วก็นั่งรถสองแถวก็เนี่ยอันนี้คือทางหน้าปากซอยไว้ทุกคนมันจะมีรถสองแถวมันจะพูดยังไงเดี๋ยวบ้านผมเรียกว่ารถสองแถวแต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นรู้จักไหมแต่ผมรู้ว่ามันรถสองแถว
ขี้โม ขี้โมเองไม่เคยนั่งรถสองแถว
เคยสาย 15 สาย15 สาย 15นี่ไปถึงอุดร
ไม่เค ย ไม่เคย ไหนบอกว่า เคยแค่ครั้งเดียว
เคยบ้าง ก็เคยแหละถือว่าเคยไงไปโรงเรียนผมก่อนอุดรพิทยานุกูลมันคือสาย15ถึงเลยบางท่านจะไม่ผิดกับผมนั่งสาย15ไปถึงเลยไม่ต้องต่อสายอื่น
อ้าวไม่แล้วเอาความจริงคือทุกวันปกติไปยังไงไม่ใช่เอาแค่แบบไปวันเดียว
แม่ไปส่งแม่ไปส่ง
แล้วทำมาพูด
อ่ะ แต่ก่อนแม่ไปส่งเนี่ยคือเราจะมีการแวะรับประทานอาหารทุกเช้าไว้ทุกคนซึ่งผมอ่ะก็จะพาจะมีกินร้านนี้ตั้งแต่เด็กเลยแต่ตอนนี้มันกับว่าแม่บอกว่ามันเปลี่ยนร้านใหม่นะทุกคนมันจะแบบใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูอยู่หน้าปากซอยเดี๋ยวผมพาไปทุกคนนะเป็นร้านประจำของผมเลยว่าเป็นเมนูอะไรนะฮะทุกเช้าเลยที่ต้องไปกินทุกคนคือเมนูทับทิมผัดเผ็ด
ภาณุทุกคน
อะไร
หนองบัวแดงเมื่อวานไปมาทุกคน
อันนั้นอ่ะมันเป็นหนองบัวที่แบบว่า
เมื่อวานไปมาแล้วนี่มันเดือนอะไรเดือนเมษาทุกคนไม่มีบัวสักดอกเลยทุกคน
คือมันต้องเป็นเดือนธันวาคือมันเป็นอยู่หน้าหนาวครับคืออุดรหน้าหนาวคือหนาวมากอยู่ประมาณ15 20หรือบางทีอาจจะแบบ10องศาก็มีบางทีตอนหนาวมากๆคืออุดรจะเป็นจังหวัดที่แบบว่าร้อนก็คือร้อนมากหนาวก็คือหนาวมากทุกคนจะเป็นประมาณเนี้ยครับ
แต่เมื่อวานโคตรเหงาจริงนะทุกคนไปแล้วแบบเอ้ยกะจะนั่งเรือพามู่หลานไปเที่ยวปุ๊บไปถึงเป็นไงภาณุ
อืม
ไม่มี
ก็คือเนี่ยแฟนคลับตอนนี้ผมไลฟ์สดถามว่าเฮ้ยมันมีที่เที่ยวไหนถ่ายบ้างนะฮะทุกคนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมบอกเผื่อแบบใครอยากมาอุดรแล้วมาแล้วก็มาตามรอยกันนะคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยดีมากเลยวันนั้นไลฟ์สดแล้วแบบทุกคนอยากให้มาเดทอีกกับภาณุหรือใช้ชีวิตตามเอกภาณุในที่อุดรนะเยอะกันมากเลยก็เลยจัดให้แฟนคลับนะทุกคนนะ
เดี๋ยว เลี้ยวไหนเหรอภาณุ
เลี้ยวขวาครับหนึ่งครับเขาบอกภูฝอยลมแล้วก็หมู่บ้านชาวประมงวัดป่าภูก้อน
หมู่บ้านชาวประมงคือตรงไหนอ่ะ
แล้วก็สวนเบญจมาศแล้วก็03คาเฟ่นะฮะแล้วก็เซ็นทรัลสวนดอกไม้ DN คาเฟ่จิบแฟร์แลภูวันเมื่อวานมาแล้วจิบแฟร์แลภูสวยมากแล้วทิมเนาะ
อุ้ยมีคน list ไว้ให้เลยทุกคน
ใช่มีคน list ให้เลยเนี่ย
ขอบคุณคอมเมนต์มากค่ะเดี๋ยวขึ้นให้
ขอบคุณมากนะฮะเนี่ยคอมเมนต์นี้นี่เนี่ยแล้วก็ศาลเจ้าปู่ย่าอันเนี้ยเดี๋ยวผมพามาเพราะว่าตอนเด็กแม่พาผมมาไหว้บ่อยมากที่นี่
นี่ เพราะอะไรขอให้เรียนจบใช่ไหม
ขอให้เรียนจบขอให้เรียนเก่งทุกคน
แล้วเป็นไงบ้าง
<laughs> ก็ไม่รู้อะ
<laughs> แล้วเป็นไงบ้าง
แล้วก็ส้มตำเจ๊ไก่สาขา1กับสาขา2
เฮ้ยอันนี้ต้องไปอันนี้เขาจองแล้วอันนี้จะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะทุกคน
โอเคครับทุกคนแต่แบบว่าก็ขายจังหวัดตัวเองอยากให้จังหวัดตัวเองดังนะครับจริงเนาะแบบมาเที่ยวเนี่ยเยอะนะทุกคนนะเยอะจริงๆใช่แต่จิตส่วนมากถ้าผมแนะนำมาช่วงนี้หน้าแบบ
อันนี้เลี้ยวขวาเหรอ ใช่จริงปะเนี่ย
ตรงไปตรงไปกำลังพูดคนดูอยู่เนี่ยกำลังพูดคนดูอยู่
อ้าว มาดู เพลินเลยนะ
เพลินเนี่ยกำลังพูดอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมบอกทางครับทีมแป๊บนึงทุกคนนะก็อยากแนะนำว่าใครมาอุดรนะก็คือแบบมาช่วงหน้าหนาวมันจะ feel ดี feel good มากเพราะมันอากาศเย็นมากทุกคนนะตามนั้นครับเดี๋ยวผมบอกทางครับทีมก่อนว่าไปทางไหนครับทุกคนนะเดี๋ยวก็เจอที่ร้านนะครับเจอกัน และตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับเขาชื่อว่าร้านข้าวเปียกอุดรนะทุกคนนะ
มาสองคนเหรอพี่
ใช่ครับมาสองคนนะเฮ้ยเขารู้จักเราด้วยผมมาจากช่องอะไรพี่
Epic Time
เฮ้ยเขารู้อ่ะทุกคนดังไปทั่วโลกเลยอ่ะ
อันนี้น่ากินค่ะทุกคนเอาข้าวเปียกต้มยำค่ะ
เปลี่ยนต้มยำ
อันนี้คือมันเป็นอาหารแบบอาหารเวียดนามใช่ไหมฮะอาหาร
เวียดนาม
โอ้อาหารเวียดนามคือจะบอกว่าในอุดรเนี่ยอาหารเวียดนามนี่ดังมากทุกคนคือแบบว่าประมาณ 50% ขึ้นนะครับอาหารเวียดนามเยอะมากจริงๆทุกคนเนี่ยเมนูก็จะเป็นแบบเนี่ย ที่ดังๆก็จะเป็นพวกข้าวเปียกเส้นเห็นไหมเนี่ยหรือพูดง่ายๆคือมันก็คือก๋วยจั๊บยวนใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
มันคือก๋วยจั๊บยวนฮะแต่คนอุดรเขาเรียกกันว่าข้าวเปียกเส้นทุกคนร้านนี้เปิดทุกวันไหมพี่
เปิดทุกวันครับสงกรานต์ไม่หยุด
เฮ้ยสงกรานต์ยังไม่หยุดเดี๋ยวทุกคนนะคือดังจริงทุกคนในร้านเยอะมากทุกคนดูดิ เยอะจริงๆนะดูดิ
มีน้ำส้มสกัดเย็นไหม
วันนี้ไม่มี
คือเขาเป็นร้านที่ดังมากทุกคนดังจริงแต่แบบว่าเราก็มาถ่ายให้นะเพื่อโปรโมทจังหวัดอุดรธานีนะทุกคนนะเดี๋ยวผมขอสั่งอาหารก่อนแล้วมาดูว่ามีเมนูอะไรบ้างทุกคนเพราะว่าเป็นอาหารเช้าก่อนไปโรงเรียนทุกวันก็คือแบบแม่จะมาแวะตรงเนี้ยเรากินก่อนไปโรงเรียนทุกคนมาแล้วอาหารมาแล้ว
มาแล้วทุกคนน่ากินมากเลย เส้นแบบนี้ทุกคนดูดิเขาเรียกว่าเส้นอะไรข้าวเปียกเหรอนี่ เขาเรียกว่าข้าวเปียกนะทุกคน ถ้าเป็นกรุงเทพก็น่าจะเรียกก๋วยจั๊บยวน แต่มันไม่ได้แบบหนึบๆเหมือนที่แบบว่าเป็นก๋วยจั๊บยวนที่เรากินกันปกติทุกคน ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเส้นอะไร มันไม่เหมือนกันอะแต่มันก็น่าจะอร่อยเหมือนกันนะ
กินข้าวกันเสร็จแล้วครับเดี๋ยวพาไปจุดต่อไปทุกคนนะกับการใช้ชีวิตในอีสานของเอกภาณุนะทุกคนนะนะครับตอนผมกินข้าวเสร็จใช่ไหมทุกคนก็เนี่ยมันจะเป็นตรงไปเลยก็จะถึงโรงเรียนผมครับนี่ก็เนี่ยพอเราออกมาก็จะตรงไปยาวๆอะไรเงี้ยฮะคือตรงไปเรื่อยๆมันจะถึงโรงเรียนผมเลยคือมันใกล้ครับคือร้านกินข้าวมันใกล้กับโรงเรียนผมไงก็เลยกินตรงนี้เป็นประจำนะทุกคนนี่ครับเนี่ยใกล้ถึงแล้วเนี่ย
ไป
รั้วสีขาวเนี่ยก็จะมีประตูนี้สำหรับตึกนี้ผมเคยเข้าประตูนี้เหมือนกันเนี่ยมีประตูนี้อุ้ยโรงเรียนใหญ่มากเพราะว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดอุดรธานีทุกคนมันเลยใหญ่มากทุกคนนะนี่หน้าโรงเรียนเลยนะพี่นุกูนะเนี่ยครับ ครับก็ประมาณนี้โรงเรียนครับก็ไว้เดี๋ยวมีโอกาสขอเข้ามาถ่ายเนาะในโรงเรียนเนาะคือตอนนี้เราไม่ได้ขออนุญาตนะก็คือแบบมันเราไม่ได้ต่อมาคือมันกระทันหันปุ๊บปั๊บรับโชคก็คือแฟนคลับไลฟ์สดเมื่อวานแล้วก็บอกให้มาทำใช้ชีวิตตามเอกรู้ย้อนรอยกันก็แบบเราทำไม่ทันนะฮะเดี๋ยวผมพาไปตรงนี้แล้วกันตรงนี้น่าจะถ่ายได้ครับก็คือศาลเจ้าปู่ย่าทุกคนคือซึ่งเป็นที่เนี่ยบ้านผมเคารพมากแล้วก็มาไหว้บ่อยเพราะอยู่ใกล้บ้านผมนะครับเดี๋ยวผมพาทีมไปตรงศาลเจ้าปู่ย่ากันทุกคนตอนนี้ครับผมก็พาทีมมาที่ศาลเจ้าปู่ย่านะครับคือมาไหว้พระที่นี่นะฮะ
ไหน ต่อไปนะคะทุกคนไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยง CMC กันนะคะ
หลายคนรู้จักไหม CMC คืออะไรมันคืออะไรครับทีมอธิบายให้คนดูฟังหน่อย
มันคือการเสี่ยงโชคค่ะ มันจะมีเลขอยู่บน CMC อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะทำนายผลว่าแบบเอ้ยดวงชะตาเราจะเป็นอะไรยังไงประมาณ
ไหนมาดูดวงชะตาทีมกัน มาแล้วครับเลขอะไรครับทีม
57 ค่ะ
เนี่ยเขาดูหน่อยเขาดูเลขหน่อยเนี่ยมันจะมีเลขบอกตรงนี้ มานี่คุณดูฝั่งนี้ดวงเป็นไงช่วงนี้57นี่ไง
มีสติตั้งมั่นอย่าผันแปรใจแน่วแน่มั่นคงตรงที่หมายอนาคตจะบรรเจิดเพื่อแคล้วคลายไม่กับกายจะแจ่มจ้าสุดท้ายโอ้ไงล่ะในช่วงนี้จะไม่มีอุปสรรคมาฉุดชักขวางหน้าอย่าสงสัยจะพานพบสบสุขทุกวันไปดีกระไรดวงชะตาคานี่เอ้ยคือโดยรวมแล้วคือมันดีนะคะทุกคน
ปกติอ่ะอย่างที่บอกครับศาลเจ้าจะมีตรงนู้นเนาะแล้วตรงเนี้ยเขาบอกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เพิ่งเปิดใหม่ทุกคนเขาว่ามีชุดให้ใส่ด้วยน่าจะเป็นชุดจีนใช่ไหมครับพี่ จะเป็นชุดจีนฮะแล้วก็เห็นบอกมีปลาคาร์ฟอะไรเราไปดูกันดีกว่า
เริ่มตั้งแต่แรกก็มาก็เป็นบ่อปลาคาร์ฟไปเลยจ้านี่ปลาตัวใหญ่มากทุกคน แล้วก็นี่น่าจะเป็นตรงนี้ที่แบบให้เช่าชุด
ให้เข้ากับธีมใช่ไหม
ใช่
นี่คือเช่าชุดใช่ไหมฮะโอ้ดูดิทุกคนชุดเต็มเลย เฮ้ยผมต้องลองแล้วมาที่นี่ลองใส่ชุด
จะลองเหรอ
ลอง
ก็จะมีชุด
ผู้ชายอันไหนล่ะฮะ
ผู้ชายก็มี
ไหนๆครับทีมถือดิอยากลองเปลี่ยนละ
อ่ะไป
ไม่มีคนแนะนำมาทีให้เข้าบรรยากาศเดี๋ยวทีมมาเรามาเปลี่ยนกันเถอะเป็นอาหมวยอาตีกัน
<laughs>
หลังจากที่พวกเรานะฮะก็ทำบุญกันเสร็จแล้วก็คืออยากจะบอกว่าในเมืองมันไม่ค่อยมีครับแต่ว่าก็จะมียูดีทาวน์เซ็นทรัลแล้วก็ศาลเจ้าปู่ย่าแล้วก็หนองประจักษ์อีกที่นึงครับที่ดังในเมืองนะไปดูกันนะฮะคืออันนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์น่าจะเป็นจุดไฮไลท์สุดท้ายแล้วแหละครับที่แบบว่าจะพาทีมไปชมและตอนนี้ครับพวกเราก็มาถึงที่สุดท้ายของวันนี้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีพาไปกินข้าวเย็นด้วยร้านหนึ่งร้านเด็ดที่เป็น signature ของอุดรธานีนะเดี๋ยวผมอุบไว้ก่อนแต่คือตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ทุกคนนี่
และที่สำคัญ
ฝนตกครับฝนตกแดดออกแล้วก็เจาะออกจากรังนะทุกคนคือแบบว่าฝนตกแดดออกทุกคนดูสิ แต่เดี๋ยวเราจะไปเช่ายานปั่นคู่กันนะทุกคนวันนี้ไปเดี๋ยวไปเช่าจักรยานกัน
โดนลักพา มาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเช่าจักรยานแบบ2ตอนมาภาณุจะนำหน้าเหรอ
พร้อมแล้ว ใช่เดี๋ยวครับจิมถ่ายไงไม่รู้คืออย่างที่บอกครับไม่รู้ว่าตอนนี้มันกี่กิโลนะแต่ไกลมากนะครับจิมเดี๋ยวผมปั่นให้ดู
กิจวัตรประจำวันของเอกภาณุคือการมาปั่นจักรยานเล่นที่หนองประจักษ์แมนบอ
ใครอุดรต้องมาทุกคนนะครับ
ไผอยู่อุดรที่ต้องมา
นี่ฝึกพูดภาษาอีสานอยู่แล้วเนี่ย
ทุกคนใช่
สำเนียงเพี้ยนมาก
<laughs> ทุกคน มันคือสำเนียงแห่งความพยายามอย่าว่ากันนะคะ
และตอนนี้เราก็คือจักรยานเรียบร้อยครับเพราะว่าผมคิดว่าพายุน่าจะเข้าแล้วนะทุกคนนะครับทีมก็เดี๋ยวจะพาทีมไปกินร้านเด็ดนะฮะก่อนกลับกรุงเทพวันพรุ่งนี้ทุกคนนะพอดีวันหนึ่งเต็มๆครับกับการชีวิตกับเอกภาณุ1วันในภาคอีสานทุกคนนะเดี๋ยวไปดูกันถึงร้านแล้วครับร้านอาหารเวียดนามเหมือนเดิมนั่นก็คือ VG แหนมเนยครับทีมคือจะบอกว่าร้านเนี้ยทุกคนก็เป็นร้านที่ดังมากในอุดรคือปกติขนาดคนตอนเย็นคนก็ยังมีเยอะนะฮะแล้วก็แต่ถ้าเป็นเทศกาลช่วงแบบตอนแบบกลางวันอะไรเนี่ยคนแน่นมากคือดังมากครับมาดูว่าเป็นยังไงแต่คือวิธีแหนมเนืองก็คือเป็นอาหารเวียดนามแท้ๆเดี๋ยวไปดูกันว่าผมสั่งเมนูอะไรบ้างที่แบบกินประจำนะของที่นี่นะครับ
ทุกคนตอนนี้อาหารเราก็มาน่าจะครบแล้วนะคะคือเยอะขนาดนี้ครบเพอทุกคนแต่เดี๋ยวมาดูวิธีการกินก่อนอันนี้คือวิธีการกินปกติเขาจะแบบห่อแป้งมีแป้งนี่ค่ะแป้งแหนมเนืองมีอันนี้เป็นลูกชิ้นนะทุกคนมันคืออะไรมันเหมือนลูกชิ้นนะทุกคนแต่ว่าเป็นจุดที่อร่อยที่สุดของแหนมเนืองมันคือแบบว่าโปรตีนชิ้นเดียวเดี๋ยวมาดูแบบการกินแบบพิมพ์คืออันนี้มันติดทุกคนก็จะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะให้มันหยิบง่ายๆแต่ประเด็นคือถ้าเราใส่แบบว่าเยอะเกินไปแป้งก็จะขาดง่ายเหมือนกันนะคะ อันนี้น่าจะทำให้ขาดง่ายแล้วค่ะ นี่เราก็เอาอันนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วก็ใส่นี่ลงไปสักหนึ่งข้อโอเคแล้วก็ใส่แตงกวาค่ะเพราะชอบแตงกวาใส่กระเทียมแล้วก็พริกนิดหน่อยนะคะทุกคนแล้วก็ใส่น้ำจิ้มค่ะอันนี้คือแบบความชอบใครความชอบมันนะทุกคนแต่จริงๆอ่ะมีผักให้เลือกเยอะมากเลยนี่ ใส่น้ำจิ้มราดลงไปนะคะ แล้วก็ห่อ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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทุกคนจริงๆก็ถ้าใครมีโอกาสแวะมาอุดรนะคะก็มากินได้คือมันอร่อยเหมือนกันทุกคนอร่อยหมดเลยก็จบลงแล้วนะคะทุกคนสำหรับการที่มาเที่ยวกับภาณุ1วันนะคะตามรอยย้อนรอยเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนถ้าอยากทราบอะไรเกี่ยวกับภาณุหรือทับทิมอะไรก็บอกได้นะคะคอมเมนต์ไว้ได้นะคะก็ถ้ามีโอกาสจะพาไปดูค่ะทุกคน
แล้ววันนี้ถูกใจไหมแต่ละร้านที่พาไปย้อนรอย
ถูกใจอร่อยมากเลยภาณุ
ร้านแต่ละร้านคือ10 ปีแล้วมั้ง <laughs> ใช่
ใช่ไหมก็คือเนี่ยความแบบดั้งเดิมความโบราณนะทุกคนอร่อยอย่าลืมกด subscribe ช่อง Timmy Time นะคะทุกคนขอไปกินก่อนค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย